โอเค มา เรามาถึงบูธ Toyota กันแล้วครับ บูธ Toyota คันนี้ สีแปลกใหม่มากเลยตัว Yaris ตัวนี้ครับ หรือว่ามันไฟสะท้อนวะ แต่ต้องเป็นที่สีนะอันเนี้ย สีขาวเหรอ สีสีขาวได้ว่ามันแปลกๆนะแบบว่ามันแต่งแบบ เออ จริงๆมันคือสีขาวแหละนะ เอ่อ ตัวนี้เป็น Yaris Active Play ครับ นี่เขาเรียกว่าตัวนี้เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันครับ นี่ ก็ ก็จัดว่าก็อย่างอย่างที่บอกครับตัวโตต้ายังไม่มีอะไรใหม่ ๆ มากมายนะ คือแบบมีลูกเล่นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ไม่ไม่เยอะมากนะครับผมนะ นี่โตต้า Altis Altis เหมือนกับว่าเขาออกแคมเปญมาใหม่นี่หว่าใช่ไหม แต่ออกแคมเปญอะไรผมไม่ได้ติดตามต้องต้องบอกว่า อันนี้พาชมบูธ Toyota อย่างเดียวแล้วกันนะครับผมว่าว่ามีอะไรบ้างแล้วกันมีรถอะไรบ้างโอ้โหคนโคตรเยอะเลยดูดิ นี่ครับ ส่วนใหญ่ไฮไลท์ไฮไลท์ที่สำคัญตรงนี้น่าจะเป็น Toyota Cross มากกว่า นี่ครับ Toyota Cross เครื่องยนต์โหแบบ คือเป็นจุดเด่นแล้วกัน ต้องต้องต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นต้องคือจะอธิบายค่อนข้างลำบาก เพราะว่าแม่งไม่ได้ติดตามแล้วกัน ไม่ติดตามแบรนด์ Toyota สักทีเดียวนะครับผมนี่นะ ตัวนี้ตัว Toyota Camry เอามาให้ดูแล้วกันว่า Toyota มีอะไรใหม่ๆใน Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด บ้างนะครับ นี่เฮ้ยสีสีสีนี้สวยนะ Cross สีนี้สวยนี่ Cross สีนี้สวยนะครับ มี shimmer ด้วยนะนะไปต่อกันไปกันต่อนะครับ อ่ะ โอ้คนเยอะมากคนเยอะมากนะครับผมมีโตโตต้าเซนต้านะครับผม ไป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 
ประมาณสี่ห้า
อ่า นี่ก็เป็นยังยังคงเป็น Yaris เหมือนเดิมครับ ไป เราไปกันต่อนะครับผม เราไปกันต่อ คือต้องบอกว่าโตต้ากับ Honda ครั้งนี้ บอกเลยว่า ก็พอๆกันแล้วกันสำหรับความคิดผมเองนะ ความคิดผมเองนะ เออ ก็พอๆกันไม่ไม่ได้ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับผมสำหรับบูธ Toyota นี้นะ โอเค